ให้พี่ชมกับเจ๊เกลทักทายทุกๆคนที่วันนี้มารอเจอกันหน่อยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะเอ่อสวัสดีทุกๆคนนะคะขอบเอ่อขอบคุณทุกคนที่มารอเจอน้องค่ะ สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เริ่มเข้าคลาสชั่วโมงกพอแล้วนะฮะ
เอาเลยค่ะ เริ่มเลย
ครับผมนะฮะโอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวระหว่างนี้เดี๋ยวเราต้องมีการพูดคุยกัน
ค่ะ
นะแต่ว่าเราแค่เราสองคนเนี่ยมันยังไม่ถึงเครื่องพอ
ใช่ค่ะ
มันยังมีเรื่องเบื้องหลังหลังบ้านของ MADAME FIN ที่เราต้องคุยกันเพิ่มเติมด้วย
ดีค่ะ จะได้ช่วยกันเลี้ยงด้วย
จะได้ช่วยกันเล่นกับเจ๊เกลบนเวทีไปเลยดังนั้นครับอีกครั้งหนึ่งส่งเสียงต้อนรับคุณทรายครับขอเชิญคุณทรายบนเวทีอีกครั้งหนึ่งนะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เชิญเชิญครับเชิญนั่งเลยนะครับ
สวัสดี เบบีสวัสดีคุณสายเลยอ่า
เป็นวิธีการไหว้ที่ครบทุกองค์ประกอบจริงๆฮะ
ใช่ค่ะ
เอออยากระบายสีอนุญาตให้ระบายตอนนี้ได้เลยไหมทุกคนเอาเลยต้องระบายลงกระดาษใช่ไหมครับนี่เชิญเลยค่ะศิลปินน้อยของเราวันนี้ระหว่างที่เจ๊เกลกำลังเริ่มต้นเข้าสู่คลาสศิลปะนะตอนนี้ซึ่งผลงานเป็นยังไงเดี๋ยวตอนท้ายเราได้เห็น
ค่ะ
ขอคุยกับพี่ชายก่อนครับพรีเซนเตอร์ของเราวันนี้เปิดตัวเป็นพี่ ChompooAraya อัลเบอร์ตาฮาร์เกตเป็นไงเต็มยศไหมทำไมต้องเป็นพี่สาวคนนี้ครับ
อ่าจริงๆแล้วว่าไซมีการทาบทามพี่ชมพู่มาสามปีแล้วค่ะ
จีบมาสามปี
จีบมาสามปีแล้วค่ะ แล้วก็ถึงเวลาที่เหมาะสมพอดีตอนนี้ค่ะ ใช่ก็
ทุกอย่างลงตัว
ทุกอย่างลงตัวค่ะ จริงๆแล้วพี่ชมเนี่ยคือถ้าย้อนกลับไปสักแบบเจ็ดแปดคือคือเจ็ดแปดปีที่แล้วนะคะ เราจะผู้หญิงทุกคนใส่เชื่อว่าผู้หญิงเกือบทั้งหมด คือจะต้องเฝ้า ไอ จี พี่ชม แล้วก็ดูว่าพี่ชมใส่ใช้กระเป๋าอะไร ใส่รองเท้าอะไร ใส่สร้อยอะไร ใส่ต่างหูอะไรอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งทรายก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ แต่จริงๆที่พอเราเริ่มโตขึ้น เราเริ่มรู้แล้วว่าสิ่งหนึ่งที่ไม่ใช่แค่เขาเป็นไอคอนในเรื่องของเรื่องแฟชั่น ในเรื่องของทัศนคติความคิด การทำงาน การใช้ชีวิต คือเขาก็เป็นไอดอลให้เราได้ด้วย ก็เลยเป็นเขาค่ะนะคะต้อง
เห็นด้วยไหมครับตบมือนะฮะบางทีวีเองยังหา reference การแต่งตัวหา inspiration จากแม่ชมเหมือนกัน
คือวันหนึ่งเราจะเข้า ไอจีคุณ ChompooAraya ประมาณวันละสิบรอบค่ะ
อืมใช่ไหมแล้วทีนี้เนี่ยพอสามปีให้หลังหลังจากตามจีบมาตลอดเลยทุกอย่างลงตัวครับ
ค่ะ ค่ะ
การมาร่วมงานกันในครั้งนี้เนี่ยมาเป็น Contented by ChompooAraya
ค่ะ
การร่วมงานกันของจริงเลยหลังบ้านเป็นยังไงเมาส์ให้ฟังหน่อยฮะ
หลังบ้านก็คือ เกือบจะหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ เกือบจะหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ พี่ชมดูให้เราทั้งหมดค่ะ ทั้งในเรื่องของแบบขวด น้ำหนักของฝาขวด สีของสีของฝาแต่ละอัน แล้วก็ชื่อทุกอย่างคือพี่ชมเป็นคนคิดทั้งหมด ส่วนในของ MADAME FIN เราก็มีหน้าที่คือหาทุกอย่างที่มีคุณภาพมากที่สุด เพื่อให้เพื่อทำให้เขาไม่ผิดหวังค่ะ
อ๋อโอเค
ใช่
เพราะว่าโจทย์ที่พี่ชมให้ในฐานะพรีเซนเตอร์ เพราะเราเองทำเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ค่ะ
ก็คงเป็นคอนเซ็ปต์ของน้ำหอม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แต่เออยังไงต่อ
ก็คือจริงๆก็คุยกันกับคุณทรายอะค่ะว่าเออจริงๆชมก็ inner ชมก็แม่ค้าคนหนึ่งเหมือนกัน
ครับผม
ค่ะเพราะฉะนั้นก็เวลาที่เรา present อะไรหรือว่าเวลาที่ขายของอะไรเงี้ยมันก็ชมก็อยากอินแล้วก็ไม่อยากจะโกหกใครอะไรเงี้ยเออก็ถ้าอยากจะให้คนเชื่อว่าชมใช้
อืม
MADAME FIN จริงๆอะไรเงี้ยชมก็ขอแบบเอ่อมีส่วนร่วมกับทุกๆส่วนตั้งแต่กลิ่นคอนเซปต์ขวดอะไรอย่างเงี้ยทุกๆอย่างเลยค่ะก็คือกลิ่นก็คือเราก็พัฒนากันตั้งแต่แบบเป็นกระดาษแผ่นเดียวตั้งแต่เป็น
ครับ ครับ
inspiration เป็นแบบอะไรอย่างเงี้ยเลยใช่แล้วก็เราก็นัดเจอกันค่อนข้างบ่อยอะไรเงี้ยค่ะ feedback กันไปมาอยู่หลายรอบกว่าจะได้
โอเค เดี๋ยวรายละเอียดตรงนั้นเดี๋ยวขออนุญาตคุยต่อในช่วงต่อไปทีนี้เมื่อกี้นี้มีการพูดถึงเรื่องของกลิ่นมาแล้ว
อ่าใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
นะดังนั้นคุณทรายครับ แต่ละกลิ่นของ Contented by ChompooAraya เป็นยังไงบ้างแต่ละกลิ่น
ค่ะ ต้องให้เจ้าของเขาพูดเองค่ะตรงนี้
ยังไงดีฮะ
ต้องต้องให้พี่ชมอธิบายใช่ใช่ค่ะเพราะว่าในในส่วนของทรายอ่ะทรายจะรู้สึกว่าที่ทรายเลือกพี่ชมมาคือเขาเป็นคนที่มีความลึกซึ้งมีความที่มีเป็นเป็นเป็นคนที่มีความละเอียดลึกซึ้ง
อ๋อให้พี่ชมเป็นคนเล่าใช่ไหมจะยังไม่เล่าก่อนใช่ไหม ครับ ครับ
ในเรื่องของกลิ่นน้ำหอมมากมากๆค่ะ
อืมฮึได้เลยเพราะฉะนั้น
ก็เดี๋ยวให้พี่ชม
เราได้ลงรายละเอียดกันต่อ
เป็นคนโซโล่ใช่ค่ะ
งั้นระหว่างนี้เดี๋ยวให้คุณทรายลงไปพักผ่อนทางด้านล่าง ทุกคนอีกครั้งครับปรบมือให้กับคุณทรายหน่อยครับ
ค่ะ นะคะ
บ๊ายบายคุณทรายก่อนเร็วเจ๊เกลคุณทรายไปแล้วบ๊ายบายครับบ๊ายบายโอเค เดี๋ยวเรากลับมาที่พี่ชมกันนะครับ โอเค นี่ผลงานเดี๋ยวระหว่างนี้เดี๋ยวพี่ขออนุญาตโพสต์ผลงานก่อนนะฮะว่าเจ๊เกลสามตัวหรือสองตัวนะครับวันนี้พร้อมไหมฮะพร้อมไหมฮะสามตัวหรือสองตัวมาดูนะฮะขอให้ทุกคนรวยนะครับผมพามนี่เป็นไงฮะมีใครตีเก่งบ้างมีใครตีเก่งบ้างพี่หมอได้ไหมตีตีเลยหนึ่งหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งพี่หมอให้หกหนึ่งครับเอาแล้วเอาแล้วนี่งานอะไรนะครับเนี่ยขออีกทีMADAME FIN นะครับ Contented by ChompooAraya พี่ชมได้เห็นอย่างนี้
ค่ะ
ไม่ให้ได้แล้ววีไม่เอาก็ได้แล้ววีไม่เอา
แล้วแล้วแต่จินตนาการแล้วแต่จินตนาการเลย
เชิญเจ๊เกลต่อเลยค่ะแล้ววีไม่เอาก็ได้ <laughs> โอเคพี่ชมครับ
ค่ะ
มาที่ part ของพี่ชมกันบ้างกับการร่วมงานในครั้งนี้เนี่ยเอาความรู้สึกก่อนรู้สึกยังไงบ้างกับการได้มาทำงานในฐานะพรีเซนเตอร์ของ MADAME FIN ครั้งนี้ครับ
ก็รู้สึกเป็นเกียรตินะคะที่ที่คุณทรายแล้วก็ทีมงานMADAME FIN อ่ะลงไปเลยลูกลงไปเลยลงไปเลย
ได้แต่หนูต้องระวังนะ
แม่ให้ลงแม่
ลงไหม
ได้ลงได้
ลงได้แต่ต้องมอง ปั๊บนี่ส่งสัญญาณนะฮะ เออใช่ไหม อันนี้ อ๋ออุ้ยน้องพี่แอบดูขอโทษขอโทษขอโทษห้ามน้องพี่ดูใช่ไหม
อ่ะแม่จะตอบคำถามต่อแล้วนะโอเค
เออความรู้สึกครับพี่ชมครับ
ค่ะก็รู้สึกเป็นเกียรติค่ะเพราะว่าจริงๆก็ในบรรดาน้ำหอมของคนไทยก็MADAME FIN ก็ถือว่าเป็นแบรนด์อันดับหนึ่งนะคะแล้วก็จริงๆอย่างที่คุณทรายบอกเลยว่าเอ่อเราก็มีโอกาสคุยกันหลังบ้านมาสักพักใหญ่ๆแล้ว สามสี่ ปีแล้วค่ะแต่ว่าก็เพิ่งจะมามีโอกาสที่แบบว่าเออมันทุกอย่างมันลงตัวจริงๆก็คือเมื่อปีที่ผ่านมาอะไรเงี้ยแล้วก็คุณทรายก็ น่ารักแล้วก็ เชื่อใจแล้วก็ให้เกียรติเราอะไรเงี้ยค่ะในการที่เอ้ยชมมีไอเดียอะไรเสนออะไรอะไรเงี้ยคุณทรายก็รับฟังหมดเลยเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะบทพิสูจน์ของแบรนด์MADAME FIN ที่ผ่านมาแบบสิบกว่าปีก็คือทำอะไรออกมาก็คือขายหมดอ่ะเออแต่ว่าจริงๆก็ไม่ต้องฟังชมก็ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าก็น่ารักมากๆค่ะที่ให้เราได้ออกไอเดียค่ะ
ขอบคุณมากๆนะฮะอ่ะแล้วทีนี้มาถึงคำว่า
ใช่
content
อ่า
contented by ChompooAraya ก็ต้องรู้หน่อยว่าอ่ะชื่อเนี้ยอย่างที่เราคุยกันมาตั้งแต่เริ่มเลยคือพี่ชมพู่เป็นคนจิ้มมาว่าจะเอาชื่อนี้
ค่ะ ใช่ก็ จริงๆชมเองก็ จริงๆชมก็เคยทำน้ำหอมมานะก็ถ้าจริงๆถ้าถ้า
ครับ
track กลับไปอะไรเงี้ยถ้าติดตามกันมาก็จะพอทราบว่าชมเองก็เคยเอ่อทำงานที่เป็นลักษณะของการแบบ collaboration แล้วก็ออกแบบกลิ่นอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็จะเป็นในช่วงต่างๆของชีวิตตั้งแต่ช่วงที่แบบเข้าวงการใหม่ๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จนมาเป็นเราที่เป็นเวอร์ชันเนี้ย
ครับ
มันก็เป็นอะไรที่ เหมือนเราก็ใช้น้ำหอมมาแบบหลากหลายแบบอะอืมทั้งที่แบบกลิ่นที่มันแบบอุ้ยมันเตะมากแบบว่าได้กลิ่นแล้วจะต้องแบบเหลียวหลังเดินไปห้าร้อยเมตรก็ยังได้กลิ่นหรืออะไรเงี้ย
อืม อืม ครับ
แต่ว่า Contented เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่มันเป็นมันเหมือนมันเป็นความพึงพอใจความสุขความชอบของเราในแบบเนี้ย
อืม ครับ
นะวันนี้ซึ่งมันเป็น มันเป็นความพอดีของชม
อืมอืม
ตอนนี้ในเวอร์ชันนี้happy แบบนี้อะไรเงี้ยค่ะก็
ครับผม
อาจจะไม่ได้แบบว่าหวือหวาอะไรเงี้ยแต่ว่าก็มีอะไรอืมค่ะ
อืม จากประสบการณ์การลองใช้น้ำหอมมามากมายมาประกอบการกลายเป็นคอลเลกชันที่มีชื่อว่า
ค่ะ
Contented by ChompooAraya ใช่ไหมมีทั้งหมดกี่กลิ่นครับ
ก็จริงๆตอนแรกเราคุยกันว่าจะทำกลิ่นเดียว
นี่โอ้โหแฟนๆยิ้มแห้งเลยไอ้กลิ่นเดียว
<laughs> แต่ว่า แต่ว่า แต่ว่าในขั้นตอนที่เราพัฒนามันก็ปรากฏว่ามันก็มีหลายกลิ่นที่มันน่าสนใจมากๆอะไรเงี้ยค่ะเออก็
ว้าวเป็นการค้นพบระหว่างทางเนาะ
ใช่ใช่เพราะว่ามันเราก็เหมือนเราเริ่มจาก inspiration ที่มันแบบหลากหลายอะไรเงี้ยค่ะก็สุดท้ายก็เลยเออตัดจนมาเหลือสามกลิ่นเนี้ยค่ะที่มันแบบมันตัดทิ้งไม่ได้จริงๆอ่า
อืม อืม อ่าถ้างั้นเรามาพูดถึงกลิ่นแรกกันเลยดีไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
กลิ่นแรกเนี่ยน่าจะเป็นกลิ่นที่มีชื่อว่า Wonderwall
อ่า Wonder Wall
ซึ่ง อันนี้ก็เป็นดีเจ พอเห็นชื่อว่า Wonderwall เอ้า Oasis หรือเปล่า
รู้รู้อายุเลย
เฮ้ยเขาเพิ่งจะเดบิวต์ไม่นานเองไม่ใช่เหรอฮะ Oasis อะ
ค่ะก็จริงๆก็เป็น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 เพลงที่แบบมันเป็นแบบยุคเราอะไรเงี้ยแล้วก็จริงๆมันเป็นเพลงที่มีความหมายค่อนข้างดีแล้วก็เอ่อแต่ในคำว่าความหมายดีเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่เหมือนค่อนข้างจะตีความได้หลากหลายแบบ
ครับ อืม ครับ
เออมันตีความได้ทั้งแบบเอ่อไอตัว Wonderwall เนี่ยอาจจะหมายถึงใครสักคนหนึ่งที่รอเราอยู่ในอนาคตก็ได้หรืออาจจะเป็นตัวเราเองก็ได้ซึ่งสำหรับชมอะนะชมตีความว่า
ครับ
มันเป็นเราอีกคนหนึ่งในเวอร์ชั่นที่แบบว่า evolve แล้วอ่ะ
อ่ามีการวิวัฒนาการขึ้นไป
อ่าแล้วมันเหมือน อ่าแล้วมันเป็นเป็นมันมันอาจจะเป็นเพื่อนของเราในพูดง่ายๆเหมือนตัวเราในเวอร์ชั่นที่ประสบความสำเร็จเนี่ยมัน inspire ให้กับตัวเราตอนที่เรายังเป็นเด็กอ่ะ
อ่าโอเค
อ่าเนี่ยคือตัวเราในแบบที่เราแบบอยากจะเป็นซึ่งบางคนอาจจะยังไม่ถึงตรงนั้นก็ได้แต่ว่าอันเนี้ยคือเวอร์ชันที่จะเป็นเพื่อนของ you ไปงงบ้าง abstract ป่ะ
ไม่งงไม่งงก็เข้าใจคือยิ่งพี่ชมพูดถึงเนี้ยอ่ะสมมติเราใช้เงี้ยเราก็ได้ความรู้สึกมั่นใจว่าเดี๋ยวเราจะเป็นคนที่ดีขึ้นไปอีกในอีกเวอร์ชันหนึ่ง
เออ เออชื่อน้ำหอมทำไมต้องคิดเยอะขนาดนี้
มันเป็น meaning ไงมันต้องมี story ไง
อ่าใช่ใช่แต่แบบว่าเออฉันว่ามันเป็นมันเป็นเพลงที่มีความหมายดีแล้วก็
ครับ
เออฉันว่ามันมันไปด้วยกันได้กับกับกลิ่นกับเพลงนี้อะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็มีมีทั้งเรื่องของความมั่นใจ
อ่า ครับ
แต่ว่ามันก็มีความแฝงไปด้วยแบบจินตนาการอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยเออก็
อ่าฮะ
top note เขาก็จะเป็น citrus ก็จะเป็นส้มๆใช่ค่ะแล้วก็มีตัดแบบว่าความแบบคาราเมลอะไรอย่างเงี้ยนิดหน่อยคือก็จะไม่ได้ถึงกับว่าเปรี้ยวมากแต่ก็ไม่ได้หวานค่อนข้างจะยูนิเซ็กซ์
citrus โอเค ครับ อืมหือ
ลองไหม
ขอลองได้ไหมพี่ชมเจ๊เกลอยู่ไหนเนี่ยงั้นนาวียืมแป๊บนะฮะโอเคครับพี่ชมครับขออนุญาตลองครับระยะต้องเท่าไหร่ดีปกติแล้วฉีดน้ำหอมมีไหมมีระยะไหมไม่มีเหรอคืนคืนคืน
กลับมาแล้วเหรอคะ
โอเควีได้ลองแล้วกลิ่นแล้วเป็นยังไงคะได้ลองกลิ่นแรกเรียบร้อยแล้วครับชื่อว่า Wonder Wall นะครับของ MADAME FIN Contented by ChompooAraya
ค่ะ
จะเป็นกลิ่นที่มีความเปรี้ยวแต่ไม่ได้เปรี้ยวโดดออกมาเพราะมันถูกดึงเอาความหวานเนี่ยดึงลงมาให้มันพอดีกลมๆอ่า
อ่าใช่ แล้วคือจริงๆชมว่าตอนเนี้ยคือคุณสายก็บอกว่าอยากได้อะไรที่แบบว่าใหม่ๆอะตอนที่คุยกันก็อยากได้อะไรที่แบบว่าเอ้ยเหมือนแบบ MADAME FIN ไม่เคยทำมาก่อนอะไรเงี้ยแล้วชมก็มีความรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้ผู้บริโภคอะ
อืม
ฉลาดขึ้นแล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรอะมีรสนิยมในการใช้ที่แบบค่อนข้างจะซับซ้อนขึ้นอะ
อ่าฮะ
อ่าเหมือนกับว่ากลิ่นที่มันแบบว่าเฮ้ยมันแบนๆผางๆอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่ได้อาจจะแบบไม่โดนแล้วอะไรเงี้ยก็เลยพยายามเหมือนอยากให้มันมีแบบว่ามีลูกเล่นน่ะแล้วมันไม่แบนน่ะอืม
อ่าฮะ อ่ามันก็เลยจะมีมิติเพิ่มขึ้นหน่อย่หลายๆ
ใช ใช่
layer ของกลิ่นซึ่ง่
ใช
มันก็เป็นอีก character หนึ่งไปเลย
ใช่
เนาะโอเคเรามาไปกันที่กลิ่นที่สองกันบ้างดีกว่ากลิ่นนี้วีชอบมากนะชื่อก็คือว่า Lucky Clover
ค่ะ
กลิ่น Lucky Clover เป็นยังไงบ้าง
อันนี้จริงๆก็ค่อนข้างจะตรงตัวตรงไปตรงมาไม่ได้ไม่ไม่เดาอะไรไม่ยากนะ Lucky Clover ก็จะเป็นออกธรรมชาติสบายๆแบบอาบน้ำทำใหม่ๆเป็นคนสะอาดอาบน้ำวันละร้อยรอบอะไร
อาบน้ำวันละร้อยรอบ
อะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เอ่อแต่ว่ามันก็จะไม่ได้คนคนเห็นขวดเขียวๆก็จะอุ้ยเขียวเป็นน้ำผักหรือเปล่าเขียวเป็นผักชีหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่ใช่อ่า
อ่า
ก็จะเย็นๆสบายๆอ่า
ครับผม
ไม่ไม่ได้แบบก็อันนี้ชมว่าก็ยูนิเซ็กซ์เหมือนกัน
ครับ
ไม่ได้ถึงกับว่าแบบติดแมนแบบอะไรเงี้ยค่ะผู้หญิงก็ใช้ได้
แต่หลักๆคือไม่ใช้แล้วจะให้ความรู้สึกสะอาด
ใช่
เนาะขอลองได้ไหมกลิ่นนี้
ได้
มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าโหนดเป็นยังไงเพราะว่าขอลองก่อนแล้วเดี๋ยวมาทายโหนดอีกทีว่าในโน้ตมีอะไรบ้างนะครับขออนุญาตครับเจ๊เกลเอาด้วยไหมครับอ่าต่างกันชัดเจนเลยกลิ่นนี้เห็นด้วยเราสามารถนิยามได้เลยว่าคนที่ใช้เนี่ยจะให้กลิ่นรู้สึกว่ามีความสะอาดแบบจริง
ปลายปลายมันจะแบบเย็นๆนิดนึง่อ่า
ๆใช มีความเมนทอลในตอนท้ายใช่อ่ะ
ใช่ ถ้าไม่ยอมฉีดจะเหม็น
อ่าถ้าไม่ยอมฉีดอ๋อแปลว่าต้องทุกคนต้องเป็นเจ้าของ
ใช่
MADAME FIN
ทุกคนต้องฉีดน้ำหอม MADAME FIN เพราะว่าถ้าไม่ยอมฉีดจะเหม็นใช่ไหมคะ
จะได้เป็น ใช่ confirm เจ๊เกล confirm แล้วมาถึงกลิ่นสุดท้ายแล้วนะครับพี่ชมก็คือกลิ่น God's Favorite
ค่ะอันนี้ภูมิใจกับชื่อมาก
อันนี้แบบ เออคิดได้ยังไง
เออ
God's Favorite คุณ
เออ
แล้วแปลเป็นไทยก็คือว่า
ลูกรักพระเจ้า
ลูกรักพระเจ้าโอเค
ค่ะ ค่ะก็
เล่าหน่อยว่าเป็นยังไงครับกลิ่นนี้
คือจริงๆชมว่าอันเนี้ยเขาเขาไม่ได้แต่งตัวเขาขึ้นไม่ได้ลูกก็คือมันเป็นชมว่ามันเป็นหัวแบบด้านแบบแม่ค้าเราแหละก็อยากได้ชื่อที่พี่สายขึ้นไม่ได้
พี่สาย
เออพี่สายไม่ได้
วันนี้พี่สายยังไม่ได้ฉีดMADAME FIN เลยค่ะเจ๊เกลรอแป๊บนึงนะ
ค่ะก็อยากได้ชื่ออะไรที่แบบว่ามัน catchy catchy อะไรเงี้ยแล้วก็จริงๆกลิ่นเนี้ยมันเป็นกลิ่นแรกที่ชมตั้งใจตอนที่ develop ว่าเออมันคือตรงกับ mood เราตอนเนี้ยที่แบบว่าชอบอะไรที่มันแบบหอมอ่อนๆมันเหมือนเป็นกลิ่นตัวเราแต่ดีกว่า
อืม ครับ
อ่าแล้วก็เหมือนเราเหมือนเนี้ยคือกลิ่นเราเลยอะไม่ได้แบบสคริปต์
กลิ่นนี้เป็นตัวเรา
ใช่ เออก็คือเหมือนเหมือนก็นั่นแหละเหมือนแบบเป็นเป็นกลิ่นลูกรักพระเจ้าอ่ะเหมือนเหมือนแบบอืมเหมือนตกมาจากสวรรค์แล้วก็คือเป็นเป็นกลิ่นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าชื่อมันแบบมัน catchy มากๆแล้วก็มันเข้ากับกลิ่นนี้อะไรอย่างเงี้ย
ได้ยินว่าเจเกลอ่ะเขาชอบกลิ่นนี้ด้วยนะกลิ่นที่เป็นกลิ่น God's Favorite เนี่ยนะฮะ
ใช่ เจ๊โดนอะไรละเจ๊โดนอะไรละ ค่ะใช่
ฉีดน้ำหอม
ก็น่าจะชอบสีชมพูด้วยอะไรด้วยแล้วก็มันก็จะเป็นกลิ่นที่ถือว่าเอ่อ
ครับ
top note มันจะเบาแล้วก็ละมุนที่สุดอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าจริงๆก็ด้วยไลฟ์สไตล์เราอะไรเงี้ยตอนนี้ก็จะฉีดแต่กลิ่นประมาณนี้เพราะว่ามีน้องมีลูกค่ะ
อืม อ่า เราก็ต้องเลือกกลิ่นที่มันเบาลงหน่อยเนาะเพราะว่าเด็กๆอะประสาทสัมผัสเขาจะค่อนข้างเร็วเขาให้ทำงานได้ดี
ใช่ ใช่ เราก็บางทีเราฉีดแรงๆเขาก็จะบ่นเราว่าฉุนอะไรเงี้ย
อ่ากลิ่นเนี้ยมันเป็นกลิ่นที่หอมสะอาดแบบบริสุทธิ์
ก็
รู้สึก
ถ้าให้อธิบายก็น่าจะมีแบบมีความ floral นิดนึงแล้วก็ติด powdery อ่าค่ะ
อ่าแป้งๆเนาะ
แป้งๆนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ
ครับผมก็จะเป็นกลิ่นหอมอีกแบบหนึ่งที่ให้ให้ความรู้สึกที่ดีอย่างกลิ่นเนี้ยวีจะอยากเปิดตู้เสื้อผ้ามาเราได้กลิ่นแบบนี้พี่ชมนึกออกไหม ใช่ไหมจะมีความ powdery อยู่นะครับ นอกจากนั้นครับทุกคนในงานของเราเนี่ยวันนี้ไม่ได้เป็นการเปิดตัวพรีเซนเตอร์เท่านั้นแล้วก็เปิดตัวคอลเลคชันใหม่ล่าสุดที่ชื่อว่า Contented by ChompooAraya เท่านั้นนะครับแต่ว่าเรายังมีโซนทางด้านขวามือข้างหลังของทุกคนเนี่ยนะครับจะเป็นโซน ดี ไอ วาย วันนี้ก่อนสามทุ่มนะครับผมทุกคนสามารถเป็นเจ้าของ MADAME FIN Contented by ChompooAraya ได้พร้อมกับการทำ ดี ไอ วาย ตัว Product นะครับผมเหมือนกับที่เจ๊เกลทำนะครับเมื่อสักครู่นี้เป็นงานศิลปะ create ขึ้นมาได้เลยนะครับสามารถดีไซน์ขึ้นมาได้ภายในงานของเราก่อนสามทุ่มนะครับอันนี้การตกแต่งก็จะมีตั้งแต่สติกเกอร์แล้วก็มีริบบิ้นด้วยนะครับก็ยังไงลองสัมผัสกันได้และสำคัญก็ต้องสัมผัสกลิ่นหอมๆของ MADAME FIN ในคอลเลคชันใหม่แบบนี้นะครับใกล้จะช่วงเดือนชุดเดือนนี้แล้วแหละเดือนวาเลนไทน์
ค่ะ อ่า
อ่ะ
อีกไม่กี่วันค่ะใครที่ตันยังคิดไม่ออก
<laughs> แนะนำไหม
แนะนำเลยแนะนำเลยก็คิดว่าคนของเราเป็นแบบไหนก็ก็เล็งได้เลยค่ะว่าจะเป็นกลิ่นไหนแต่ว่าถ้าจะให้ดีก็สามกลิ่นไปเลย
อืม ต้องสั่งกลิ่นไปเลยดีที่สุดนะครับ พี่ชม
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราจะแนะนำให้เพื่อนๆในงานของเราเนี่ยมาลองเป็นเจ้าของน้ำหอม MADAME FIN หรือซื้อไปฝากใครที่เขารักในช่วงวาเลนไทน์
ค่ะ
วิธีการเลือกน้ำหอมในแบบของแม่ชม จะต้องเลือกแบบไหนใช้เกณฑ์อะไรในการตัดสินใจเลือกครับช่วยเขาหน่อย
ถ้าซื้อเป็นของขวัญเหรอคะ
ใช่ครับของขวัญวันวาเลนไทน์ด้วยนะ
ก็อย่างที่บอกแหละว่าอยากเห็นเขาเป็นเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยหรือเราเห็นว่าเขาเป็นเป็น feel ประมาณไหนอะไรเงี้ยค่ะเออแต่ว่าจริงๆอันเนี้ยมันชมว่ามันก็ค่อนข้างที่จะครอบคลุมนะแล้วก็ได้ได้หมดอะไรเงี้ยแล้วก็ขนาดขวดสีชมพูอะไรเงี้ย ผู้ชายบางคนก็ยังชอบ
อืม
ผู้ชายบางคนก็ยังชอบ
ผมชอบไงเปิดตู้เสื้อผ้ามาผมอยากได้กลิ่นแบบ God's favorite แบบนี้
เออ ใช่ สะอาดสะอาดใช่ค่ะ
ครับสุดท้ายครับให้พี่ชมฝากอะไรกับทุกคนที่นี่หน่อยว่าทำไมถึงต้องเป็นเจ้าของ MADAME FIN Contented by ChompooAraya ครับ
ก็อะไรใหม่ๆ ค่ะก็ตั้งใจด้วยล่ะค่ะก็ตั้งก็ตั้งใจทำมาค่ะก็เอ่อเอ่อก็เป็นโปรเจกต์หนึ่งที่ที่ชมภูมิใจนะคะแล้วก็อุดหนุนแบรนด์ไทยด้วยกันลองเปิดใจลองเปิดใจให้ MADAME FIN ดูนะคะสำหรับคนที่เป็นลูกค้าใหม่ค่ะอ่า
โอเคครับ สำหรับ part นี้พูดคุยครับผ่านพ้นเรียบร้อยปรบมือให้พี่ ChompooAraya ก่อนได้ไหมครับ แล้วก็ขอกล่อง Lucky Draw หน่อยครับ วันนี้พี่ๆสื่อมวลชนเนี่ยมาร่วมงานกับเราเยอะมากเลยครับ และคุณทรายรวมถึงทีม MADAME FIN นะครับ ก็มีของขวัญเล็กๆน้อยๆอยากจะมอบให้กับพี่ๆสื่อมวลชนด้วย อันนี้เนี่ยจะเป็น MADAME FIN Contented by ChompooAraya แจกฟรีๆหกรางวัลขนาดไซส์จริงเลยนะครับ ถ้าอย่างนั้นเนี่ย เจ๊เกลเขาชอบจับฉลากนะ
เกลเกลมาจับฉลากไหมคะ
เจ๊เกลมาจับจับนะนวีอยากให้เจ๊เกลจับจับขึ้นมาจังเลย
จับไหม
ขอหกอัน ขอหกเลขค่ะเจ๊เกลนวีขอหกเลขค่ะ
ประกาศเลยไหม
เชิญเลยพี่ชมครับ พี่พี่สื่อมวลชนครับ
หกสิบเอ็ดค่ะ
หกสิบเอ็ดครับผมรับได้ที่จุดลงทะเบียนนะครับ รับได้ที่จุดลงทะเบียนครับ นี้เจ๊เกลแจกโชคแล้วนะฮะ อยู่ไหมอยากเช็คจังเลยหกสิบเอ็ดอยู่ไหมครับ โอเค เดี๋ยวเจ๊เกลเลือกก่อนนะฮะ เจ๊เกลได้ไหมจ๊ะชอบอันไหน ขวาเลยค่ะ
กี่โมงเกลกี่โมง
อีกห้าเท่านั้นค่ะเกล มาเลยนะวีรออยู่ ขอบคุณค่ะ
ยี่สิบแปดค่ะ
ยี่สิบแปดอยู่ไหมฮะ อะไร พี่ปอง อ๋อ contented ใช่ไหม contented โอเคยี่สิบแปดครับ ขอดูมือฮะโอเค จุดลงทะเบียนนะครับ ขอบคุณครับ พี่ปอง โอเคเดี๋ยวสักครู่นะครับ มาฮะ เกลจะอยู่เจ๊เกลนวีขอหมายเลขที่สามครับผม หมายเลขที่สาม ค่ะ ขอบคุณเออใช่ค่ะนั้นโฟมลูกโฟมขอเป็นกระดาษนะ กระดาษเอาอีกค่ะนวีเอาอีก ขอบคุณค่ะ เก่งมาก ขอบคุณค่ะ
หนึ่งร้อยสิบเจ็ดค่ะ
ร้อยสิบเจ็ดครับ ขอเช็คชื่อฮะอยู่ไหมฮะ ร้อยสิบเจ็ดนะครับ ร้อยสิบเจ็ดครั้งที่หนึ่ง ร้อยสิบเจ็ดครั้งที่สองมาหานวีเหรอร้อยสิบเจ็ด ครั้งที่สามครับผมขออนุญาตจับผู้โชคดีคนที่สามใหม่ครับ
ต่อไปเก้าสิบเก้าค่ะ
เก้าสิบเก้าเลขสวยมากคุณพี่ เก้าสิบเก้าอยู่ไหมฮะชูมือให้พี่ดูหน่อยฮะทางด้านนี้จุดลงทะเบียนขอบคุณครับหมายเลขที่สี่ครับรอที่สี่นะครับ มา นี่เต็มไม้เต็มมือ
เมื่อกี้ร้อยสิบเอ็ดต่อไปร้อยสิบสองค่ะ
ร้อยสิบสองครับอยู่ไหมครับ ร้อยสิบสองชูมือบอกพี่หน่อยครับ ท่านที่หนึ่งครับ ร้อยสิบสองคนนี้ไปต่อครับผมขอบคุณครับ
แม่จับเองแล้วกันนะ
อ่าลุยเลยครับอ้าวไม่ยอมเลยเจ๊เกลมันเร็วค่ะมาเลยค่ะ แล้ววีขออีก สามหมายเลขค่ะ มาเลยเจ๊เกลเอาเป็นกำๆค่ะหนูได้มากเท่าไหร่เอาเท่านั้นเลยค่ะ มาเลยค่ะ เยอะ เจ๊เกลหัวเจ๊เกลจะลงมาใน กล่องด้วยนะค่ะ มา ขอบคุณค่ะ แฮ่โฟม เจ๊ขอกระดาษจ้ะ
สิบห้าค่ะ
สิบห้าครับอยู่ไหมฮะ ขอบคุณครับจุดลงทะเบียนนะครับ รองสุดท้ายค่ะ เกลจะเอาลุยเลยค่ะ เจ๊เจ๊เกลประกาศหน่อย แปดสิบสี่อยู่ไหมฮะเจ๊เกลประกาศเองเลยนะ ไม่เอาแล้วน้ำหอมฟินแล้วแค่นี้MADAME FIN พาฟินแล้วเรียบร้อย สุดท้ายค่ะ อยู่ ครบแล้วครบแล้วเรียบร้อยเจ๊เกลเก่งมากทุกคนปรบมือให้กับเจ๊เกลหน่อยครับ แจกไปตั้งหกรางวัล อ่าเจ๊เกลแถมค่ะเจ๊เกลแถม แถมอีกอันหนึ่งค่ะ หก หกครับอยู่ไหมฮะ หกครับ หกครับอีกนิดนึงก็จะเช็ดแล้วค่ะจะท่วมแล้วค่ะตอนนี้ อ่าทุกคนได้ยินตรงกันนะ ได้ยินตรงกันนะ ไม่อั้นนะนี่บอกเลยเรื่องนี้ห้ามอั้นนะ ห้ามอั้นนะ ใครอั้นผมโกรธจริงๆนะ เอาแล้ว โอเค แล้วนึงมาไม่หยุดแล้วเกล โอเคเก่งมากเลย โอเค โอเครับทราบปรบมืออีกทีให้เจ๊เกลเลยครับผม รับรางวัลที่จุดลงทะเบียนนะครับ โอเค แล้วตอนนี้ part นี้ของเราเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปร่วมกันบนเวทีดังนั้น part นี้ขอเชิญผู้ชมนั่งอยู่ประจำที่ก่อนเจ๊เกลประจำที่ก่อนนะคะแล้วเราจะไปถ่ายภาพร่วมกันบนเวทีครับทุกคน อ่ะก่อนจะไปถ่ายภาพ